มันหล่อจริงๆครับ TS หนึ่งร้อย ครับ โอ้โหหน้ากากสแตนเลส เทอร์โบเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือเปลี่ยนโครงนะครับ ท่อกรองสแตนเลสไดสีไทเทเนียมนะครับ เดินท่อขึ้นแฝดนะครับ ไดลุงนะครับสามนิ้วครึ่งคู่นะครับท่อแฝด โอ้ยางเรเดียนกว้างๆครับ สี่สองศูนย์เจ็ดสิบ อาร์ ยี่สิบสี่นะครับล้อหลังสี่แปดศูนย์เจ็ดสิบ อาร์ สามแปดครับกว้างๆครับ ยางเรเดียนครับ ประเทศไทยไม่มีขายนะครับยางชุดนี้ เกียร์สิบสองคูณสิบสองนะครับ หล่องดงามจริงๆครับ โอ้โห ใส่คู่กับหน้ากากสแตนเลสเข้าไปนี่ วิบวับจริงๆครับ ไฟบาร์ แอล อี ดี นะครับ กระจกนาซา ไฟกิ๊กก๊อกข้างบนห้าดวงนะครับสิบสองโวลต์นะครับ โอ้ ยางคันนี้เด็ดจริงครับ กว้างๆข้างๆนะครับ สี่สองศูนย์เจ็ดสิบ อาร์ ยี่สิบสี่นะครับ กว้างมาก เนี่ย ท่อคู่นะครับ ท่อแฝดครับท่อแฝด เจ้าของ request มานะครับขอท่อแฝดนะครับ ท่อเดียวมันน้อยไปครับต้องเป็นท่อแฝด ให้ภาพบรรยายนะครับ TS หนึ่งร้อยเกียร์สิบสองนะครับรถสภาพนี้สเปคนี้หายากครับ หายากมาก นำเข้ามาจากอังกฤษนะครับ โอ้โหมุมนี้มุมนี้โดนจริงๆครับมุมนี้ มุมนี้โดนใจเลยครับ นำเข้ามาเรื่อยๆนะครับสนใจสอบถามได้นะครับรุ่นนี้ โอ้แต่งแบบนี้หล่อจริงๆครับ สอบถามที่ฟูจิแทรกเตอร์นะครับ